ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า จากการได้เผยแพร่ให้เห็นการทำงานของอาจารย์หม่าในช่วงฮวงจุ้ยรับอรุณ ทำให้ลูกศิษย์ได้เรียนรู้และได้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ในหมู่แวดวงของผู้ทำฮวงจุ้ยโดยเฉพาะต่างประเทศที่อาจารย์หม่าเคยไปทำไว้ให้นั้น ต้องใช้ทั้งวิสัยทัศน์ ความเชี่ยวชาญ และประกอบกับวิชาในการทำฮวงจุ้ย และวันนี้ก็เป็นเรื่องชัยภูมิที่น่าสนใจ ให้ลูกศิษย์ได้ชมไว้เป็นวิทยาทานกันอีกครั้ง
นี่แหละพอมีเรือเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้ว
เอาห้องทำงานจะได้ห้อง สี่หรือห้อง
เนี่ยน้ำเรือ
เออมีน้ำด้วย
น้ำอยู่ข้าง
น้ำนี้มีเล็ก
จากนั้น
ตกลงได้สี่ไหมพี่นะ ได้ไหม
ได้ คือแต่ตอนนั้นมองว่ามัน ไม่เห็นน้ำจริงก็เลยไม่ได้คิด
ไม่แต่พอมันมีสัญลักษณ์เรือไง
ถึงสระน้ำ
โอเค
เรือเขาอะ
ครับ
ต้องเข้าใจเลเวลมันนะ
ครับ
มี อยู่ในขณะที่
ตัว
ทำหรือตรวจ กับสั่งให้ทำไม่เหมือนกัน
ครับ
อ๋อคือมันมีอยู่แล้วในชัยภูมิที่อาจารย์ไปตรวจ
วัน ที่เรามองหาเนี่ยหาชัยภูมิถ้ามันมีอยู่ในชัยภูมิ
ค่ะ ค่ะ
กับไม่มีแล้วสั่งสร้างไม่เหมือนกัน
พลังไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
มีอยู่แล้วจะดีกว่า
มีอยู่แล้วคืออาถรรพ์
โอเค
อ๋อ อันนี้คล้ายๆเหมือนที่เราไปเจอแพะก่อนใช่ไหม
ใช่เนี่ยสิ่งเหล่านี้คืออาถรรพ์เพราะฉะนั้นมันใช้เป็นองค์ประกอบเหมือนอย่าง เวลาเรา สมัยก่อนนะเราจะสร้างตึกให้ธนาคาร
ครับ
เราจะออกแบบ
ค่ะ
เขาบอกนี่ที่ตรงนี้เราต้องไปยืนมองเจอดาบเจอปืนเจอ
อือฮึ
อ่า
เนี่ยพวกนี้คืออาถรรพ์ฮวงจุ้ย
อืม
อ๋อแล้วก็ใช้รูปลักษณ์มัน
แล้วเราจะสร้างยังไงที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันเป็นคุณไม่เป็นโทษ
อ๋อ
อย่างซิตี้แบงค์
อ่า
เจอทั้งดาบเจอทั้งปืน
ครับ
ให้ทำเป็นกระจกเว้า
ครับ
อ๋อ
หรืออย่างไอ้ที่ตึกที่ทำเป็นฟุกเก๋า ที่ตรงข้ามเป็นศาสนสถาน
ก็เจอมอสเข้า
อ่า
ก็ธนาคารก็เลยต้องออกแบบสร้าง ให้มันมองไม่ออกด้วยถ้ามองออกเดี๋ยวก็หาว่า
ไปทำร้ายเขาอีก
ไปทำร้ายเขาอีก
อ๋อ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 
มันก็จะต้อง มานั่งอธิบายพออธิบายถึงจะรู้ว่าอ๋ออันนี้คือกิเลน
อืม
อืม
แต่ถ้าไม่อธิบายเขาก็มองตึกธรรมดา
ค่ะ
หรือที่ทางสามแพร่งมาแล้วก็แลบลิ้นรับ
เออ
บันไดเลื่อนเอาบันไดเลื่อนเป็นลิ้นแลบรับ
เออก็เนี่ย มันจะ
ตึกแดงเหรอตึกสีแดงๆของที่อาจารย์เหมือน
โอ้มันเยอะ
พวกเอาสองตัว
มันเยอะ
อืม
พวกเนี้ยมันจำเป็นต้องเข้าใจว่าเนี่ยพอเราเจอปั๊บ ทำไมเราถึงเอาได้แล้วมันพอดีมันเข้ากับไอ้ฟ้าดินบรรจบ ใช่ไหมซึ่ง มีเรือต้องมีน้ำ
ค่ะ
เป็นของคู่กันถ้าไม่มีน้ำใช้เรือไม่ได้
อืม อยู่ดีไปสร้างเรือ
อืม
ในทางฮวงจุ้ยเขาก็จะถือว่าแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นท่าเรือแล้ว
โดด
อืม
ห้องนี้ห้องทำงานเนี่ย ด้วย
บวก
ๆอืม
อืม
เป็นอาถรรพ์นะไม่ใช่ไม่เนี่ยคนละแบบกันต้องเข้าใจว่าเฮ้ยเราใช้วิชาอะไรแล้วมันมายังไงไปยังไงไม่งั้นเดี๋ยวไม่บอกอีกหน่อยพอเจอหรือไม่ก็แบบอ้าวงั้นสร้างเรือเลยไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ที่คุณพี่ก็ใช้เป็นตะวันออกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้หมด แล้วก็คุณพี่เขาก็เลยถามว่าถ้าเกิดว่าห้องนี้มันมีปัญหามันทำยากกว่าเพราะว่าเขาจะอยู่กัน3-4คนใช่ไหมคะ เขาก็จะไปอยู่อีกห้องนึงซึ่งเป็นห้องสตูดิโอแล้วก็ห้องนี้ก็จะให้ลูกสาวกับภรรยาอยู่แทนส่วนห้องสตูดิโอเนี่ยก็จะเป็นเพราะว่าห้องนั้นนะได้เสือตรงกลางอยู่แล้ว
แต่ที่ประตู
แต่ห้องเนี้ยมันเปิดได้สองบ้านเลยคือจะเสือก็ได้จะวัวก็ได้ เพียงแต่ว่ามันจะอยู่ฝั่งไหนแค่นั้นเอง ค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือ เราก็กลัวว่ามันจะ ย้อนทางไหม แล้วก็ห้องนี้ก็จะประสานหนึ่งสี่ยากหน่อย
แล้วตกลงจะเอาเสือหรือจะเอาอะไร
คือมันต้องเปิดบ้านเสือครับท่านอาจารย์เพียงแต่ว่าให้อาจารย์พิจารณาว่าลักษณะห้องเนี้ย
คือ อาจารย์ให้เสือมา
ประตูมันอยู่ด้านนี้แต่คนเนี่ยคนตะวันออกมันอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดต้องใช้พื้นที่เตียงทานข้าวตรงนี้ตอนนี้พลังต้องมาทางด้านนี้ผ่านประตูนี้ออกมาก่อนถึงจะไปตรงนี้ตรงนี้ได้ครับ
ทีนี้ ถ้าจะเติมคนอื่นเข้ามาแล้วคนอื่นจะต้องใช้พื้นที่ตรงนี้ก็เท่ากับว่าจะต้องเท่ากับชิงพลังตอนเขาด้วยค่ะ
ใช่
เขาก็เลยถามว่างั้นเขาควรจะ แยกไปอยู่อีกห้องนึงทำเคล็ดห้องนั้นต่างหากเลยไหม
ทั้งหมดจะเอากี่คนนะ
ที่
สี่ครับ
สี่ค่ะ
คนไหนที่ไม่ได้มา
ภรรยา
ภรรยาครับ
หมาสามเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ
มาสามเหมือนกันนะ
แล้วทั้งบ้านเป็นคนตะวันออกหมด
139
หรือให้แกเช่าสตูเพิ่ม
ผมที่ทำแชร์กี
ตัวทีอะไรแล้วก็จะ
ปีกจักรจันทร์
ปีกจักจั่นครับ
โอเค
ถ้าให้แกทำถ้าให้แก เช่าห้องเพิ่มก็คือ แกอยู่สตูแล้วก็จะให้ลูกอยู่ห้องนี้ประมาณนั้น
วัวก็ได้เสือก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ถ้าประตูวัวก็เปิดด้านนี้
ใช่ถ้าวัวก็จะเป็นมุมนั้นพอยืนจากไท่จี๋มันก็จะเห็นน้ำพอดี
นี่ครับจะเห็นด้านนี้
ค่ะ จะเดินผ่านไปเห็นน้ำ
คืองี้ถ้าเผื่อเขาพอใช้
ค่ะ
ก็แค่เนี้ย เสือ
ไม่ได้
เอาส่วนห้องนี้เป็นวัว
คือถ้าเฉพาะห้องนี้เนี่ยเสือเปิดไม่ได้เพราะว่าองศามันจะเสือมันจะวิ่งเป็นรูแล้วมันจะชนแขนพระอาจารย์ ห้องนี้มันเล็กเกินไป
คือถ้ามันแบบ
มันชิดฝา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วไอ้ห้องนี้ก็วัวก็เปิดไม่ได้ถ้ามันมีแค่ห้อง
มันก็
ใช่
ห้องเดียว
เอาไว้เสร็จก็เข้าข้างใน
มัน ใช่
มันต้องใช้ทั้งสองห้อง
คือถ้าแบ่งครึ่งเนี่ยใช้ไม่ได้เลย เปิดอะไรไม่ได้สักอย่าง
ครับ
เฮ้ยแตง ได้รับข้อความจากคนที่เขาทำแซกีแล้วถูกหวยมาตลอดไม่หยุดเลยไหม
ยังครับ
เอ้าเขาบอกส่งให้แล้วนี่
มีอยู่คนหนึ่งเขาไม่ได้พูดถึงแซกีครับเขาบอกว่าขออาจารย์เฉยๆแต่เขาถูกรางวัลที่สองเอ้ยรางวัลสองตัวท้าย07รอบเนี้ยอันนี้คนหนึ่งไอ้คนนั้นไม่รู้ครับ
ไม่ใช่ นู่นน่ะยืนอยู่ข้างนอกนี่
โถ่
ว่าพี่ตกแต่งถอนได้
คือตอนเนี้ยนะ ถ้าเขาอยู่เสือ
อืม
เขาจะได้หลายเด้ง
ใช่ครับ
อืม
ถูกไหมเขาจะได้หลายเด้ง ทั้ง38ทั้งเสือหมา
ใช่
แล้วก็ทั้งแซกี
อืม
ค่ะ
มันสอดคล้องกันอยู่
เพียบเลย
ดีกว่า
อืม
แล้วยังไงอ่ะ
เอาให้พี่
อ้าว
ได้เลยครับ
พี่อยู่ห้อง
เอา
แล้วแต่อาจารย์ตัดสินให้ได้เลยครับ
คือถ้าคิดถึงคนอื่น แต่มันมีข้อเสียนอนแท่น
ทีนี้ลูก
อืมใช่
ทีนี้ว่าลูกสาวคนเล็กผมเนี่ยเขาเป็นลิงหนึ่ง มันจะอยู่ห้องเสือได้ไหมครับ
ไม่ได้
เนี่ยเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คือให้ลูกสาวคุณพี่เขาอะอยู่ห้องนี้กันสองคนใช่ไหมคะ
ครับ
เปิดวัว
เปิดวัว
ใช่เปิดบัวแล้วก็คุณพี่เขาอะลงไปอยู่ห้องข้างล่างก็จะได้เป็นห้องเสือ
แต่นี่สองคน
เพราะอันนั้นเป็นคุณหมออืม
แล้วลูกสองคน
ใช่ แต่ว่าอันนั้นก็คือ
มาสามเหมือนกัน
ลงไปกับลูกชายเหมือนกัน
แล้วลูกสาวที่นี่หมด
อืม
อยู่กับแม่ดีกว่า
แต่อย่านอนแท่น
ก็
แต่มัน
ตั้งเตียง
ตั้งเตียงไม่ได้
เอาตั้งเตียงเขาก็ขึ้นแท่นอยู่ดี
ใช่
มันก็เป็น step อยู่ดี
กินได้ไหมคะแล้วก็สลับมากิน
กินได้
แล้วก็
แต่นอนไม่ได้
โอ้โหมัน
อืมอืม
นี่เนี่ย กินได้ห้ามนอน
ต้องมานอนที่
สลับ
SE อ่ะ
สลับกัน
อืม
ทีนี้นอนเนี่ยนอนได้แต่ตรงๆนี้เลยนะคะอาจารย์
ประมาณนี้โต๊ะอาหารนี่เลยแนวโต๊ะอาหาร
อืม ก็ 315
แต่ว่า
135
นี้ถ้าเกิดว่าน้องผู้หญิงสองคนอีกคนเป็นอะไรนะคะ
แพ้
แพะเก้าครับ
แพ้เก้า
เป็นตะวันออกทั้งคู่
ต้องนอนอยู่
ทั้งหมดเลยครับ
ตะวันออกข้างบ้าน139
ต้องอันนี้น่าจะต้องเป็นพับละวางเตียงอะไร อีกคนต้องนอนตรงนี้ตรง E
ที่นอนนี่คือลิงหนึ่งอ่ะ
ก็ต้องอย่างนั้นนะคะอาจารย์ใช่ค่ะลิงหนึ่ง
โอ้ได้อีกอ่ะ
อืม
ก็ได้อีกเพราะว่า
เป็น14เป็น 39เบิ้ลอีกอ่ะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
เนี้ยรูปได้เต็มเต็มแล้วพี่
คนไหนลิง
ไม่ต้องห่วงรูปแล้ว
คนนี้คนเล็กครับ
ไม่ต้องห่วงแล้ว
อืม
คนโตตัวเล็กกว่า
แต่ว่าเก้าอี้เนี่ยมันจะล้ำ
คนนี้ ถ้าบังคับ
ครับนอน
ไม่บังคับเป็น135
135
ใช่ครับ รับทิศทางนอน
มันก็น่าจะได้อยู่แล้ว135คือ
แล้วก็คนเก้า
ฮะ
คนเก้าแพะ
เก้าอี้ที่มันยกไม่ได้นะ
แพะกระต่าย
อ่ะเป็นสามสอดคล้อง
ใช่
ได้อีก
ได้อีกเบิ้ลอีกเบิ้ลทุกคนเลย
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เออ โห <laughs> เบิ้ลสามต่อเลยเนี่ย
เหนื่อยมาเยอะแล้วครับไม่อยากให้เด็กๆเหนื่อย
นี่แหละนี่แหละ
ครับ
แต่ว่า เราอาจจะต้องไปหาห้องเพราะว่าคือ เขาห้ามตั้งเตียงบนนี้
ครับ
ห้ามตั้งเตียงบนแท่น
เข้าใจครับ
เพราะถ้าตั้งเตียงบนแท่นเนี่ยมันเท่ากับพิธีรดน้ำศพ
อืม ครับ
เราเจอคนแย่มาเยอะเลยโดยที่แบบชอบอ่ะ
อืม
มันไอเดียเขาอะไรก็ไม่รู้
เรื่องสเต็ป
โมเดิร์น
ไม่แล้วส่วนใหญ่ที่จะเป็นพวกแบบโซเชียลทั้งนั้นเลยนะ พวกมีกระตังทำอะไรหลากกระดาษ
มีกระตังน้ำมันเลยค่ะ
เออ
งั้นงั้น
พี่เรืองศักดิ์ก็ไปอยู่ห้องสตู ห้องเสือกับลูกชายสองคน
อืม
มีใช่ไหม
อีกห้องหนึ่งแทนก็แล้วกัน
อืม
มีอีกห้องหนึ่ง